สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องครับผม ทุกคนทุกท่านตี้เข้ามารับชมคลิปครับ ช่วงนี้ฝนจะตกแทบจะทุกวันครับ วันนี้ตัดหญ้าแพงโกลาหื้อครับ เพราะว่าต๋อนเจ๊ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เลยบ่ได้ปล่อยออกไป ปล่อยแต่ควายครับ ตัดหญ้ามาหื้อประมาณสี่คันรถครับ สี่คันรถเข็น ต๋อนนี้นี่ ท้องฟ้าเริ่มโปร่งพ่องแล้วครับ ปลอดโปร่งพ่องละ เจ๊านี่บ่หันแดดเลย สภาพงัวหน้าฝนก็จะหนังเริ่มหมับหน้อยครับ เพราะว่ามันอาบน้ำฝนมันครับ มันก็เลยดูสะอาดสะอ้านหน่อย แหมอย่างเวลาฝนตกมัน เหลือกมันจะบ่ค่อยนักครับ หน้าฝนแต๊ๆ นี่ ก็แปลกดีเหมือนกั๋น เหลือกจะนักช่วงหน้าฮ้อนครับ นักแต๊ๆ เลยเนี่ย ผิวพรรณดีขนาดครับ งัวสาวตั๋วนี้ มันจะบ่อ้วนจ๋นกลมลึน แต่มันจะอ้วนสมส่วนครับ จิมิก็เป๋นมันเงาครับ น่าจะใก้เป๋นสัตว์เต็มที ต๋อนนี้ยังบ่เป๋นสัตว์เลยครับ คิดว่าปี๋นี้น่าจะได้ผสมอยู่นะ มันชอบหื้อเฮาเก๋า ตัดมาผ่อตี้แสนดีครับ นี่ แดงเข้มเลยต๋อนนี้ เข้มจัดๆ หนังขนมันเงาครับ บ่ได้ฉีดยาบำรุงนะ แต่มันน่าจะเป๋นช่วงฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนลูก งัวตั๋วนี้ก็อนาคตก็ตั๋วใหญ่อยู่ครับ เก๊าเขามันใหญ่ เขี้ยวมันจะเต็มละ ความยาวเขี้ยวมันยืดขึ้นละ แสนดีนี่เวลาปาไปเลี้ยงมันจะโดนเหลือกขบ อุ๊ย จะแพ้ครับ มันจะลัมปีสกินนะ แพ้เหลือกขบ มันจะเป๋นตุ่มแล้วก็เป๋นสะเก็ด เลือดมันซึมออก หนังเริ่มหมับครับ สีนี่เข้มขึ้นขนาด ช่วงนี้นี่มีจิ๊นขึ้นมาหมดละ ล่ำละช่วงนี้ ถ้าจะเกิดก็จะเกิดประมาณปลายปี๋ครับ ตุลา พฤศจิกา จิ๋มมันก็จะย่อนๆ หน้อยครับ หัวมัน มันเงาครับ ขนหางจะเป๋นมันเงา นี่ มื่นลิดๆ ขนหางมันจะมื่นครับ ส่วนแม่เลี้ยงลูกนี่สภาพจะผอมครับ ผอมจัดเลย ช่วงนี้ลูกมันจะกิ๋นนมนักครับ 2 เดือน 3 เดือนไปนี่ หางแม่ตี้เลี้ยงลูกนี่จะสากครับ สากขนาดเลย เหมือนผมหัวบ่ได้สระมาประมาณสักปี๋ปู้นน่ะ ขนหล่นครับ เวลามันโดนฝนมันก็ ขนมันจะสะอาดสะอ้านขึ้น นี่ เป๋นขี้ไคลครับ ผมก็เลยเอาตากฝนไว้สักหน่อย แต่บ่ดีตากเมินครับ เดี๋ยวมันจะเมื่อยครับ เรียกมาครับ อากาศมันฮ้อนครับ สลับเย็นนี่ยังดีอยู่ งัวก็จะชอบครับ จะหมับเลย สูงใหญ่แน่นอน ส่วนชาโลเล่ตั๋วนี้นี่ เปิ้นมั่นใจ๋ว่าผสมไปแล้วครับ แต่ผมก็หันของเปื้อนในกลุ่มนะ <laughs> ชาโลเล่เหมือนกั๋น อายุกี่เดือน 5 เดือน 6 เดือนครับ ผสมไปแล้วอะ ยังกิ๋นนมแม่อยู่เนี่ย <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้ครับ บ่มีประสบก๋ารณ์เลยชาโลเล่นี่ เป๋นชาโลเล่ตั๋วแม่ตั๋วแรกครับ ตี้เอาเข้ามาเลี้ยง งัวน้อยก็กิ๋นหญ้าแพงโกล่าครับ กิ๋นดีอยู่ กิ๋นดีๆ อะ กิ๋นหญ้าอิ่ม ก็จะมีอารมณ์เล็มหญ้าครับ พอได้เดือนป๋ายนี่ก็จะเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาชัดเจนขึ้น ตี้อย่างเดียวมันแห่ครับ ลูกแม่ม่างนี่ ต้องรอมันใหญ่ๆ มันถึงจะกู้นขึ้นมาหน่อย นิสัยมันเหมือนแม่หมดสองตั๋วนี่ เหมือนกั๋นหมดเลย หน้าต๋าออกตังแม่หมด แม่มันคมครับ <laughs> แม่มันคมป้อมันหมดเลย เครื่องบดเหมือนแม่หมด งัวแม่มันก็จะกิ๋นน้อยเดียวครับ บ่เหมือนงัวปู้ งัวปู้นี่จะกิ๋นดีกว่า มันเมินยังบ่ยั้งเลย หญ้าแพงโกลา เวลามันโดนแดดมันก็จะหอมขึ้นแหมครับ จะยุบ <laughs> จะยุบยังบ่ได้ก่อ มานี่เร็ว มา เอ้ย จ้วยดึงเกิดออกนะ ต๋อนเกิดจ้วยดึงออกครับ เพราะว่าถุงน้ำคร่ำมันแตก ต้องจ้วยดึงออกสักหน้อยครับ อุ๊ย เอ๊ะ มันต้องข้ามไปอยู่ลายลวดครับ นี่ <laughs> มันก็จะบ่จนละ ฝั่งปู๊นเลี้ยงงัวครับ นี่ ฝั่งนี้บ่ได้ปล่อยงัวเข้าครับ อุกขนาด ปล่อยหื้อต้นไผ่มันเป๋นกอพ่องครับ เอาไว้ตัดหื้อมันกิ๋นหน้าแล้ง กิ๋นใบไผ่ ต๋อนตี้ขาดแคลนหญ้าครับ มันก็จ้วยได้อยู่ ลายเพ่มันอุกพ่องครับ เวลาน้ำท่วมมามันจะได้มีหญ้า มีกิ่งไม้ เอาไว้บังหมู่ตะกอนครับ ขึ้นมาดินก็จะงามขึ้น มีขี้งัวผสมไป ตะกอนดินตี้มาจากน้ำห้วยนี่มันนักครับ เวลาน้ำท่วมมันจะเอ่อท่วมนี่หมดเลย เต็มนี่หมดเลย หน่อไผ่นี่มันจะออกเจ๊าครับ ประมาณเดือนเมษามันก็จะออกละ นี่ปล่อยให้มันเป๋นเก๊าของ งามครับ งัวต๋อนหน้าฝนนี่ อ้วนท้วนกั๋นหน้อย ตั๋วตี้เป๋นงัวหนุ่มงัวสาวนี่จะผ่องามต๋าครับ แต่หมู่แม่เลี้ยงลูกนี่จะผอม เพราะว่าบ่ได้หื้ออาหารครับ บ่ได้หื้ออาหารข้นเลย สี่ตั๋วชุดนี้จะไล่เลี่ยกั๋น มีนาย มีอิน มีวันดี แล้วก็มีฝ้ายครับ สี่ตั๋วนี้ ความสูงนี่ไล่เลี่ยกั๋นละ สิ้นปี๋นี่อินน่าจะสูงเต้าหมู่มันแล้วครับ แต่ความยาวลำตั๋วอาจจะสู้วันดีบ่ได้เตื้อ เพราะว่าวันดีนี่ 2 ปี๋ 2 ปี๋น้อยๆ แล้วครับ เกิดเดือนกรกฎา ยังบ่พร้อมเป๋นสัตว์เตื้อนะ งัวมันเลือดสูงครับ ยิ่งเฮาปรับ เฮาป้อเลือดร้อยเข้ามาใส่เรื่อยๆ ความสมบูรณ์พันธุ์มันก็จะจ๊าลงหน้อยครับ มันจะบ่เหมือนงัวแบบลูกครึ่ง 50 งัวไทยกับงัวบราห์มันคนละเกิ่งครับ บางทีก็บ่เถิง 50 ครับ ป้ออาจจะเป๋นอย่างไอ้หมื่น เป๋นลูกครึ่งบราห์มันมาผสม มันก็จะเหลือ 25% ของงัวบราห์มัน จิ๋มมันหย่อนแต๊นะ จิ๋มเริ่มบวมแล้วครับนี่ น่าจะใก้เต็มตี้ละ พอหันเฮาเข้ามา <laughs> มันก็จะหื้อเก๋าหื้อแหม เป๋นเห็บครับ เห็บเกาะ น่าจะมากับเห็บหนู ก็เลยฉีดยาหื้อ ไอ้หมื่นยังบ่หายคอบวมเตื้อ ดิ้นครับวันนั้น โดนไปสองสามเข็ม แตงเข้าไป แตงไปสองสามรอบกว่าจะฉีด พอฉีดก็ยาก็น่าจะบ่เดินครับ บวมแหม หนังมันหนาครับ งัวหนังหนาก็จะฉีดยายากแหม นี่ เดี๋ยวต้องเอายาใส่ครับ ยานวด อุ๊ย อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ หน้าฝนนี่หญ้ามันนักครับ หญ้าธรรมชาติก็นัก หญ้าในตี้ปลูกไว้ก็นักอยู่ แต่หญ้าเนเปียนี่ ปี๋นี้นี่อาจจะลำบากหน่อยครับ เด้อ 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 งัวมันมีเขาครับ มันมั่นใจ๋ขนาดว่ามันนี่เก่ง จนบ่ปอครับ ขวิดขึ้นหนึ่งกำ อันตรายครับ เวลายังไม่มั่งเนาะ ไปจนงัวตั๋วน้อยๆ จี้ครับ มันจะจ้ำตังใน วันหน้าตั๋วตี้เกิดมาก็จะขุดเขาออกหมดครับ ตั๋วนี้นี่ประมาณสัก 4 เดือน 5 เดือนจะขุดละ เพราะว่าตั๋วแม่มันจะใหญ่จ้าครับ เขามันจะใหญ่จ้า มันก็รอหื้อตั๋วมันใหญ่สักหน่อย กิ๋นขนเป็ดขนห่านนะ เออ งัวน้อยนี่ต้องระวังครับ งัวน้อย ควายน้อย ประมาณเนี้ย เวลามันหันถุงพลาสติกห้อยอยู่ตี้มันจะกิ๋นนะครับ ผมนี่หันหลายรอบละ ต้องเอาไฟกีบ พอมันโดนไฟปุ๊บ มันก็จะลาบเลย โดนสักเตื้อสองเตื้อมันก็จะบ่เข้าไปหาครับ เหมือนงัวตั๋วนี้ แต่ควาย ไอ้นิลครับ ไอ้นิลมังกร อันนั้นนี่ยังบ่เกยโดนลวดเตื้อ มันก็จะเข้าไปหาถุง ต๋อนแรกมันเหมือนจะเล่นครับ เล่นถุงพลาสติกตี้ห้อยอยู่ แต่มันก็จะเกี้ยว เกี้ยว เกี้ยว กิ๋น อันตรายครับ เวลากิ๋นเข้าไปแล้วมันย่อยบ่ได้ มันก็จะสะสมอยู่ในกระเพาะ งัวก็จะผอม ควายก็จะผอม มันจะบ่อ้วนครับ มันจะบ่เหมือนงัวทั่วไปปกติตี้ผอมหน้าแล้งแล้วมาอ้วนหน้าฝนนะ มันจะผอมตลอดครับ บางทีมันก็จะผอมตวย แล้วก็บางทีจะเตะ เตะหน้าอก เหมือนมันเจ็บปวดครับ โรคลัมปีสกินก็ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ กาดงัวกาดควายก็ยังปิดอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าตังพะเยานี่ เปิ้นอาจจะเปิดกาดนะครับ ประมาณก๋างเดือน อาจจะเปิดละ ก๋านส่งออกก็น่าจะเริ่มครับ น่าจะเริ่มมีก๋านส่งออกละ เพราะว่าตางเปื้อนบ้านเฮานี่จะควบคุมโควิดได้ดีกว่า แล้วก็ก๋านระบาดลัมปีสกินน่ะ ตางเปื้อนบ้านนี่ระบาดก่อนมาละ เขาก็น่าจะมีวัคซีนก่อนเฮาแล้ว แต่บ้านเฮานี่ควบคุมบ่ดีครับ ตึงวัคซีนโควิด แล้วก็วัคซีนลัมปีสกิน กิ๋นหญ้าดีครับ นี่ ขี้ปุ๋มเต็งตลอด หญ้าตัดหื้อนี่ชอบขนาด กิ๋นแบบบ่ลังเลจะกิ๋นเลย โด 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 ช่วงตี้ฝนตกนี่ น่าจะกิ๋นเฟียงกั๋นตลอดครับ เฟียงก็เป๋นสิ่งจ๋ำเป๋นครับ ต้องเก็บไว้ ก็เลยจ๋ำเป๋นต้องเยียะนาครับ เยียะนาปลูก เยียะนาหว่านอย่างเปิ้นนี่ก็สบายอยู่ครับ ต๋อนปลูกต๋อนหว่าน แต่เฮาเลี้ยงงัว เฮาก็เลยเก็บครับ ต้องก๋านเก็บเฟียง ก็เลยปลูกข้าวครับ ข้าวตี้ปลูกก็เป๋นข้าว กข 6 เพราะว่าเฟียงมันจะยาว และข้าวมันก็กิ๋นลำครับ ใจ๊ได้อยู่ นอนละ นอนละ มันนอนเฮาก็เล่นได้ครับ เนี่ย มันขางลูกมัน หันใผอยู่ใก้ลูกมันตึงบ่ได้ จนอย่างเดียว บ่มีก๋านละเว้นครับ แม้แต่แสนดีนี่ เปื้อนเดียวเสี่ยวก้อกั๋น จนหมดครับ <laughs> ลุกไปแล้วครับ ถ้าเป๋นอย่างแต่ก่อน กู้นี่จะมีราคาอยู่ประมาณ 40,000 แก่ๆ ครับ เพราะว่าลูกมันยังน้อยอยู่เนาะ แต่ถ้าลูกมันใหญ่ขึ้นนะ มาแหม 3 เดือน 4 เดือน ลูกมันจะอ้วนงาม ถ้าบำรุงแม่มันเสริมอาหารไปนี่ก็ 50 อัพครับ เดี๋ยวต้องผ่อตลาดต๋อนหลังโรคลัมปีสกินครับ ว่ามันจะเป๋นจาใด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเต้าอี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านตี้เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณทุกคนตี้กดติดตามหื้อครับ ขอบคุณจัดนักครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ